เอาเลยครับตอนนี้อยู่เกม Dead by daylight moblie กันด้วยนะครับก็คลิปในวันนี้เนี่ยผมกดเจอตี้4 Discord นะครับแถมมีกุญแจนะครับแล้วก็ไม่ใช่แบบผู้เล่นธรรมดาด้วยนะครับเป็นผู้เล่นระดับ top server นะครับเรียกว่าขึ้น100ขีดเป็นคนแรกๆของเซิร์ฟในซีซั่น2เลยดีกว่านะครับกับ Neo Demo นะครับก็มี Neo 2 คนนะ2คนนี้ก็ top serv ทั้งคู่นะครับอีก2คนเนี่ยผมไม่ค่อยคุ้นชื่อนะครับแต่กดมาด้วยกันทั้งหมดเลยนะ Discord นะครับใน Official นะผมกดไปดูมาแล้วนะครับ ก็ได้ด่านนี้ก็ค่อยยังดีหน่อยนะก็ด่านโล่งนะครับแต่ข้อเสียคือโซนยากนะครับ ก็เดินมาครับเจอคนแล้วนะวิ่งมาครับโอ้โหเกือบได้ Demo ฟรีนะเขาแบบ reflex ไวมากเลยนะ ผมวิ่งมาเนี่ยเขาหักหลอกเลยอะ ก็เดินมาเอ้ยมีคนอยู่ข้างหลังด้วยเหรอ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ คนนี้ไม่วิ่งฉีกนะบนต่อเฉยเลยนะครับ โอ้โห ดูหลังเลยนะ บอกเลยว่าตึงนะน่าจะตึงนะตาเนี่ย หรือเปล่าวิ่งดักมาเรียบร้อยครับเอาไปก่อนทีนึงนะสำหรับเม็กโทมัส ยังไงยังไงวิ่งมาเอ้ยโอ้โหตายยากเมื่อกี้เขาหลงแล้วนะน่าโอ้โห ตายยากหลบได้นะอย่างวนที่เดิมต่อนะอย่างนี้ หลอกไฟมา โอ้โหเขาดูอยู่นะเขายืนดูนะครับ ยังไงช็อตนี้ทะลุไม้ไปก่อนโอ้โห rune ผมไปแล้วอะ โอ้โหจบแล้วนะ rune ผม perk ฟรีนะครับ ยังไม่ทันได้ใช้เลยนะตีล้มคนแรกนี่คือ rune ไปแล้วอะแขวนไปก่อนนะบาร์บีคิวมองรอบๆทำเป็นมองไม่เห็นนะทำเป็นแบบเหมือนแบบไม่ได้ใส่บาร์บีคิวมานะ แล้วค่อยบิงไปนะครับเพราะตอนนี้เขายังไม่ตายสักคนนะเขาแจ้ง perk ไม่ได้อยู่ละ โอ้โหเครื่องนี้จะเสร็จแล้วอีกโอ้โหเกินไปเอาย่อหลังเครื่องอย่าคิดจะไม่เห็นนะ ทีหลังใส่เสื้อแดงๆดำๆให้มันเนียนกับเครื่องหน่อยนะเนียนกับเครื่องเนียนกับฉาก ผมบิงกลับเลยนะ เล่นแบบรัดกุมนะตีสี่แถมมีกุญแจอีกอะเล่นแบบปกติไม่ไหวหรอก มิงมา คือถ้าเขาไม่เอากุญแจผมยังเล่นไม่ซ้ำให้ได้ไงแต่เอากุญแจก็ขอซ้ำหน่อยละกันนะครับแล้วเมกก็คือคนเอากุญแจด้วยนะ อย่างนี้ผมก็แบบง่ายเลยนะคนเอากุญแจไงก็ต้องตายนะ มิงมาปั๊บช็อตนี้โอ้โหตายยากนะ เขาตายยากหลบไปนะครับเมื่อกี้ วิ่งเข้าบ้านเล็กบ้านเล็กเล่นกับ Nurse ยากอยู่นะผมบอกให้แล้วด้านเล็กด่านนี้ฉีกไม่ได้ครับ ปึ๊บโอ้โหไม่สวนผมนึกว่าเขาจะสวนนะคราวนี้วิ่งตรงยาวนะ moonwalk หลอกมาโอเคไม่โดดไม้ ไม่โดดไม้อย่างนี้ยังไง ปึ๊บหลอกโดดหน้าต่าง หลอกโดดแป๊บเดียวก็ทันนะ คิดเยอะนะพวกเนี้ย เล่นกันไม่นิ่ง คือเล่นเก่งแต่ไม่นิ่งนะ ก็ มีคนปั่นแต่ผมว่ามีคนอยู่แถวนี้คนเชื่อผมปะ อ้าวนี่ไง เจอนะเจอนะแป๊บนึงผมกลัวบิงลงห้องวี เอาไปก่อนหนึ่งทีเฟิงหมินเอาไปก่อน ต่อเลยนะไล่ต่อไล่ต่อ เดี๋ยวคนก็น่าจะมาช่วยนะ วิ่งมาอย่างนี้ยังไง เอาโดดกลับเฉยเลยนะคือการโดดกลับไม้ตอน Nurse อย่างเงี้ยเป็นอะไรที่แบบทางเลือกที่แบบสิ้นคิดที่สุดแล้วอะแต่เขาดันโดดกลับนะโอ้โหเฟิงหมินอย่างงี้เฟิงหมินไม่ตึงนะ นี่ไงตีไปก่อนฟาดหัวมา เม็ก มีบอลโล่แน่เดินวนนี้มีบอลโล่ชัวร์ ผมนับวีนะผมบอลนี้แล้วก็โอ้โห นี่ขนาดผมนับวีแล้วนะเขาก็ตายยากทัน เฮ้ยโอ้โหติดไฟนะตีไม่ถึง ยังไง เม็ก โดดจริงเปล่าอุ้ยโดดจริง เอาปุ่มตีก่อนไม่ติดอู้จบแล้วโอ้บิงติดอีกจบจบจบเสียเวลาเสียเวลาเพิ่มเลย เสียเวลาเพิ่มเลยนะงานเนี้ย กำไปต่อ ออกซ้ายกลับมาเล่นจุดเดิมอย่างเงี้ยอ้าวโล่งๆเรียบร้อยนะช็อตเนี้ย เรียบร้อยครับล้มไป ตายไปก่อนคนแรกนะ แต่ว่าเครื่องเหลือ3เครื่องแล้วเนี่ยด่านนี้โซนยากด้วยอย่างที่บอกรูนผมก็ไม่เหลือแล้วอะ เหมือนผมเล่น2 perk นะตอนเนี้ย วิ่งมาเฮ้ยขโมยคนปั่น เฮ้ยลอยอันนี้มาวิ่งล่อนะวิ่งล่อเพื่อนนะ โอ้บ้านใหญ่มันบิงยากอยู่แล้วเอาจริงอะในบ้านใหญ่ คือแบบซอกซอยมันเยอะมากอะ ถ้าไม่ได้เดินไล่เดินตามมางั้นบิงยากจัดอะผมไม่ตามแล้วกันบ้านใหญ่อะ นี่ไงอยู่นี่เองอีกคนเอาโดดลงเรียบร้อยนะ โดดลงมันแบบเข่ากระตุกไงเห็นที่บอกเป้านิ่ง แขวนไปเลยนะจังหวะเนี้ย ผมมาเช็คเครื่องนี้นิดนึงนะผมว่าเขาอยู่แน่โอ้โหปั่นได้เยอะมากปั่นได้เยอะมากเอาไปก่อนแล้วกันทีนึงครับพี่เดโม เอาไปก่อน ยังไงอะไรนี้ คิดเยอะไง คิดเยอะเขารู้นะวิ่งลายนะไม่มีทางตรงอ่ะอุ้ยโอ้โหแต่ยาก คือเขารู้นะว่าเขาเลี้ยวผิดแล้วอ่ะมีแต่ทางตรงไงก็โดนเขาเลยรีบออกมายังไงช็อตนี้ไม่เข้าไม้ชัวร์เชื่อผมปะ นั่นไงผมบอกแล้ว คือคนเล่นเป็นอ่ะผมว่าบิงโดนง่ายกว่าคนเล่นไม่เป็นนะ กระทืบเครื่องไปก่อนผมมาแขวนลึกๆเลยนะจะได้ช่วยยากโซนเครื่องไปด้วย ผมบิงไปซ้ายนะ โอเค อยู่ไหนเนี่ยเห็นแต่รอยเท้า เนียนตรงไหนของบ้านเล็กคะ เนียนตรงไหนอยู่ตรงนี้แน่เลยอยู่จริงๆด้วยนะ อุ้ยโอ้โหตีไม่โดนเฉยเลยนะจบแล้วเกม ตีไม่โดนได้ไงหลอกไฟ ไม่โดนหน้าต่าง สวนไงก็สวนก็โดนตีไงผมบอกแล้วถ้าคนเล่นเป็นอ่ะบิงง่ายคนเล่นไม่เป็นนะเพราะมันจะมีอยู่ไม่กี่อย่างหรอกวิ่งตรงวิ่งสวนหรือวิ่งจุดที่ safe ที่สุดนะ แต่ถ้าเกิดว่าได้คนเล่นไม่เป็นนี่คือแบบวิ่งมั่วมีคนไปแล้วนะเมื่อกี้ผมเห็น นี่ไงเอาไปก่อนกระจายธานากระจายธานาช็อตเนี้ย เดโมมีแทงหลังอ่ะผมอ้าวเครื่องนี้ยังไม่ถูกแตะผมนึกว่าเขาแตะก่อนมาดึง เดโมมีแทงหลังแน่ๆครับ 100% ผมบอกให้ สับต้นไม้ไปก่อนนะทีนึงนะผมสับต้นไม้ไปก่อน ยังไง ผมว่าผมไม่เอาเขาดีกว่าเพราะยังไงเขามีแทงหลังเสียเวลาเปล่าๆบิงมาอุ๊ยโอ้โห reflex ไปอีกแกอันนี้ก็กิวนีโออีกคนนะ โอ้โห reflex ไวจัดนะ คือแบบถ้าเป็นปกตินี่คือบิงมาผมได้ตีแล้วนะ วิ่งในบ้านใหญ่อีกแล้วอะผมทำเป็นลงแล้วขึ้นไปใหม่แล้วกัน อุ้ยโหผมขึ้นมาเร็วไปหน่อยอะเขาอยู่ตรงหน้าประตูแล้วเนี่ย เนี่ยเห็นปะรอยเท้าเขาอยู่หน้าประตูแล้วอะผมขึ้นมาเร็วไปหน่อยหลอกมานิดนึงเอาวิ่งยาว จบแล้ว เดินมา คือเขาเลี้ยวซอยนี้อะ วิ่งขึ้นไปแบบเผื่อมีอีกคน โอ้อุ๊ยเครื่องติดไปแล้วโอ้โหจบแล้ว เดี๋ยวผมวิ่งกลับไปเครื่องนู้นดีกว่าเพราะอีก2คนเขาเจ็บอะ ผมว่านักเรียนต้องอยู่ ไม่มีคนวิ่งซ้ายวิ่งขวาแสดงว่าเขาปั่น2นะแล้วก็น่ากำลังจะฮิวกันอยู่ในแมสนะครับ เดินมาก่อน โอเคฮิวเสร็จจริงๆด้วยนะ เอาฮิวเสร็จแล้วก็เจ็บใหม่นะเฟิงหมิน ยังไงช็อตนี้วิ่งตามมาเลยวิ่งตัดไปเลยครับ เฟิงหมินวิ่งตรงๆนะคนเนี้ย เฮ้ย อุ้ยโอ้โหเกือบโดน ไม่มีตายยากเหรอหรือเขามั่นใจขนาดนั้นเลยเหรอว่าผมจะบิงไม่โดนอะหรือว่าตายยาก cooldown อยู่ ไม่โดดผมว่าแล้วหลอกโดด หลอกโดดก็โดนไปก่อนไม่มีตายยากไม่ก็ cooldown นะ ก็ cooldown นั่นแหละเขามีอยู่แล้วตายยาก มีคนอยู่ใต้ดินคนหนึ่งนะอีกคนหาไม่เจอนะอยู่ข้างบน โอ้โหเสร็จแล้ว สวยแล้วนะ3คน1เครื่องแสดงว่าหลุมเกิดแล้วผมมองก่อน ผมโซนเลย ผมต้องแบบเล่นโซนละให้เก็บได้มากที่สุดละเขาน่าจะหาหลุมแล้วเอาจริง แต่ผมเดาว่าไงเขาก็ต้องมาช่วยนะด้วยความเป็นตี้4 Discord อะ เนี่ยเขาแบบมาเล่นแฟมมาอยู่ละผมเดินโซนแหละ เฮ้ยกด skill check ไม่โดนนะ100 ดาวนี่กด skill check กันพลาดกันบ่อยนะผมบอกให้ เฮ้ยนี่ไงนี่ไง ตีไปก่อนเดินมาเนียนๆนะ ผมเดินโซนต่อเลยผมยืนจูบเสาเลยอะ ยืนตีเสาเลยนะใครเดินมานี่ต้องโดนตีเรียบร้อยอย่างนี้ก็เอาก่อนทีนึง เรียบร้อยนะ เฮ้ยมีการจิ้มขวดมีการจิ้มขวดก็ดึงหลังดิจิ้มขวดมันตีไม่ได้ก็แต่ดึงหลังได้อยู่ ก็เกือบไม่รอดนะเพราะรูนนี่แบบพังตั้งแต่ต้นเกมเลยนะแบบโอ้โหแล้วมีกุญแจอะแต่เขาเล่นแฟมกันนะอย่างที่บอก ก็เลยแบบแค่ยืนโซนแต่เขาก็มาหากันเองนะครับ ก็มากันอีกเกมหนึ่งครับตานี้ก็ตี4 Discord กันอีกแล้วนะโอ้โหวันนี้เจอ2ตาแล้วนะ ก็แถมเป็นตาที่เล่น Nurse ก็ผมกด Nurse อย่างเดียวมันก็ต้องเจอตอนเล่น Nurse สิก็อย่างน้อยตีนี้ก็ไม่มีกุญแจนะครับแล้วก็ตีนี้เนี่ยถึงจะ ไม่ใช่แบบ top server ในซีซั่นปัจจุบันนะแต่ซีซั่นที่แล้วนี่ก็100 ขีดกัน2คนเลยนะถ้าที่ผมเห็นเนี่ยจากชื่อนะครับ ตอนนี้รอยเท้าเนี่ยเอาอาดัมต้องรีบไปนะเดี๋ยวเขาเห็น rune เอาไปก่อนนะครับอาดัมทีนึงอย่างนี้ วิ่งโล่งๆสนามบอลขึ้นไหมเอาหลอกขึ้นแต่ ไม่มีตายยากไม่มีตายยากก็ตีฟรีอีสปอร์ตไป แขวนเลยนะหลุดฮุกไม่ได้ใช้นะอดัมอ่ะ มีคนอยู่ฝั่งนู้นผมรีบบิงไปเลย ผมปล่อยแห่ก่อนนะจะได้มี2บิงไปตีเขานะลองเข้าบ้านใหญ่อะ บิงเข้ามา เฮ้ยอยู่ฝั่งนู้นไม่เป็นไรนี่ไงผมเตรียมบิง2ไว้เพื่อการนี้โดยเฉพาะนะ ช่วยกันเร็วมากเลยนะเพราะว่าเขาน่าจะอยู่ฝั่งนู้นกันเยอะแหละ อุ้ยแหลกนะเมื่อกี้ ก็บิงตาม โอ้โหวิ่งสวนนะวิ่งสวนยาวคนนี้ เล่นวิ่งสวนยาว ยังไงโอ้สวนอีกรอบนะ สวนอีกรอบปะ ไม่สวนแล้วอ๋อเมื่อกี้ตายยากหรือเขาเดินตีเฉยๆอะมัวแต่มองหลังนะไม่มองหน้า มองท่อไม่มองทางอ้าวหลงไฟโอ้ตันไม้ได้อยู่ เดินออกมาเลยครับไม่เสียเวลากระทืบไม้ เนี่ยคนนี้วิ่งตาม วิ่งตามโอ้โห วิ่งยาวๆนะเริ่มวิ่งมั่วแล้วนะคนนี้เริ่มวิ่งมั่วแล้วนะ คือเดาไม่ได้แล้วนะเริ่มวิ่งมั่วแล้วนะ วิ่งมั่วอย่างนี้ผมวิ่งตัดตรงๆมาเลยดีกว่าคือเขาไม่มองหลังอ่ะเขาวิ่งแบบตามใจเลยอะ แขวนไปนะ มีคนอยู่บนศาลาแล้วก็มีคนอยู่ข้างล่างอีกหนึ่งผมวิ่งไปบนศาลาก่อนแล้วกันยืนนิ่งอาจจะรอช่วย เมื่อกี้ผมเห็นคนแล้วนะแต่ผมวิ่งมาศาลาอ้าว ผมไม่รู้นะว่าเขาหลุดหรือเปล่าอ่ะแต่ผมไม่สนนะ นี่แหละวิ่งไปช่วยเลยโอเค วิ่งไปช่วยเลยนะ เดี๋ยวผมแขวนนี้เลย ต้องทำเกมนะฮะตีสี่ดิคอร์ด โอ้ฮิวกันไวจัดอะจุ่มสอง ทานาผมนี้แทบแบบ ไม่มีประโยชน์เลยนะ ยังไงเข้าบ้านเล็กบิงมา โอ้นั่งปั่นต่อโอ้โหผมไม่ได้เตรียมใจนะว่าเขาจะมานั่งปั่นต่อเลยง้างตีช้าไปหน่อย แค่ไปคิดว่าอยู่ๆรู้ว่าเนอร์บิงมาแบบนั่งปั่นต่อสวนกระแสกะ ผมบิงไปนู่นเลยแล้วกัน เพราะปล่อยตายเฉยโอ้โหโยนเกมนะโยนเกมเกิน อย่างนี้เพื่อนเล่นยากนะสี่เครื่อง3คนนี่หมดโอกาสแล้วนะ ก็ตีไปก่อนเดินตีไปเลยอย่าวิ่งมั่วอย่าวิ่งมั่ว วิ่งมา เอ้าโอ้โหหลบหลังหินสำนักไหนเนี่ย ก็ตีไปเลยละกันตีไปเลยละกัน หลบหลังหินเหรอ แขวนไป มีคนอ๋อปั่น2เลยตรงนู้น น่าจะวิ่งฉีก1ให้เพื่อนปั่นอีก1หรือเปล่า อันนี้ไงขวาวิ่งฉีกเอ้าซ้ายก็วิ่งฉีกวิ่งฉีก2เลย อย่างนี้รูมทำงานรูมทำงานเต็มที่หลอกไฟมา เรียบร้อยนี่ขนาด 3.8 หลอกไฟยังหลงนะครับเนี่ย 4.6 ไม่ต้องพูดถึง ก็วิ่งมาอย่างนี้มาช่วยเรียบร้อยนอนไปอ้าวอีกคนอยู่ตรงนี้ด้วย อยู่ตรงนี้ด้วยหลบหลังต้นไผ่นะ ไม่เนียนไม่เนียน เล่งวิ่งผัดกันอยู่นะวิ่งผัดแท็กมือนะแท็กมือนอนไปใหม่นอนไปไง ผมว่าเนี่ยมีลุกเองว่ะผมสัมผัสได้นะเพราะฉะนั้นผมแขวนเนี่ยก่อนเลย แล้วค่อยไปไล่ต่อนะ ปัญหาคือเขาวิ่งไปไหนน่ะ วิ่งมา เอ้าไปไหนกันวะ โอ้โหหลบอีกแกไอ้นี่มันสายแบบ หลบมุมแล้วชอบสวนนะ อันนี้มันสายหลบมุมชอบสวนนะ วิ่งไปดึงนะครับวิ่งไปอะไรอย่างงี้ เอาเลือกมุมนู้นโอ้โหผมเดาผิดมุม เรียบร้อยนอนไปใหม่ ดีหน่อยดีหน่อยเดี๋ยวไม่ใช่แบบ ผมรีบแขวนรีบจบไงเดี๋ยวแบบแรงผมลดนะ คือแรงไม่ขึ้นนะไม่ใช่ปัญหาหรอกแต่แรงลดเนี่ยเสียเวลา แต่จริงๆผมก็ไม่ได้กังวลกับแรงลดหรอก เพราะว่าผมไม่ได้แบบอยากได้100 ดาวเหมือนแต่ก่อนแล้วไงที่ท่านเนี่ยไม่ได้รีบเล่นละ อุ้ยโอ้โหเขารู้แล้วเนี่ยว่าผมจะมาเขาปล่อยมือถ้าเขาไม่ปล่อยมือนะโดนไปแล้ว ผมบอกให้ เดินมาหลอกไฟกลับมาอีก อ่ะเรียบร้อยโดนหลอกไฟอีกแล้วโดนหลอกไฟอีกแล้ว พังไม้ไปก่อนวิ่งกลับไปเลยดีกว่าอีกคนน่ากำลังจะมาช่วย ยังไง ไม่มีนะ ไม่มีคนกำลังมาช่วย มองเลยมองซ้ายมองขวายังไงก็ต้องมาครับ คือเขาไม่มีกุญแจด้วยเขาจะไปเสี่ยงหลุมมันไม่คุ้มอยู่แล้วเขายอมเล่นเอาแต้มเยอะที่สุดดีกว่านะ เดินโซนครับเดินโซนนะจังหวะนี้ค่อยๆย่อมาช่วยด้วยนะโอ้โหเนียนนะบิงดักหน้าไป 300% เรียบร้อยตีไปก่อน แท็กมือแล้วนะแท็กมือเปลี่ยนตัวแท็กมือเปลี่ยนตัวตีไป ผมแขวนก่อนนะผมแขวนก่อนผมว่าเนียไม่ลุกเองนะสัมผัสได้เฉยนะ อย่างนี้ผมไล่ต่อเนียตายแล้ว ยังไงเฟิงเหม็นไปทางไหนเนี่ยออกขวาแน่เลย เอาวิ่งสวนโอ้ลายวิ่งแปลกๆกันอีกแล้วนะ ลายวิ่งกันวิ่งกันมั่วอีกแล้วนะวิ่งกันมั่วอีกแล้ว โดดไม้อีกแล้วนะ คือการโดดไม้กันเนอะเป็นอะไรที่สิ้นคิดที่สุดแล้วนะโดดไม้เนี่ยคือหน้าต่างมันยังพอว่านะไม้นี่คือแบบ หน้าต่างว่าหนักแล้วอะแต่มันยังพอได้ไงแต่ไม้นี่คือแบบ เดอะเนิร์ดบิงง่ายจัด อันนี้ผมปล่อยแทงหลังไปก่อนนะ เพราะว่าจะได้เล่นต่อนะครับเดี๋ยวแบบมันจบไวไง อุ้ยสวนสวนอย่างนี้สวนสวย เอาโดดไม้อีกแล้วเนี่ยโอ้โห มันเป็นลายวิ่งที่แบบ โดดไม้เฉย รอบนี้ดันไม่โดดไม้โอ้โหผมโดนหลอกนะผมโดนหลอก ยังไงยังไงอ้าวจะไปช่วยเพื่อนแน่นะวิ่งลายนี้ชัวร์ วิ่งมาอย่างนี้ตีอู้มีตายาก โอ้โห กดตายากเพิ่งรู้เนี่ยว่ามีเห็นเล่นมาตั้งนาน ดึงเพื่อนแล้วเอาโดดหน้าต่างก็เรียบร้อยผมบอกแล้วนะ โดดหน้าต่างโดดไม้เนี่ยเดินบิงง่าย ไปต่อเลยครับคนสุดท้าย บิงมายังไงช็อตนี้เรียบร้อยคนนี้บิงง่ายสุดแล้วนะในทีมนี้เนี่ย เดี๋ยวผมไปแขวนเฟิงมินกันนะเผื่อมีลูกเองเพราะคนนี้เขาแบบนอนนานแล้วอ่ะเขาไม่น่ามีลูกเอง 100% แล้วนะ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับการกดเจอตี้4แบบ top server ทั้ง2ตานะครับก็ถ้าไม่ชอบลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับแต่วันนี้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ